ค่ะ
เอาอาหารให้เป็ดนะคะ เป็ดชอบกินผัก อันนี้เป็ดเสริมสร้าง เสริมสร้างเสริมสร้างวิตามินนะคะ เพิ่มเติมนะคะไป
มาเก็บกันตรงนี้นะครับนี่ผักเอาไปให้เป็ด เดี๋ยวเราตามพี่โอมไปให้เลย เป็ดได้กินผักที่ดีมากเลยทุกคน ผักที่สวนของเราเยอะมาก
พี่มาสบายอีกแล้วดูดิ พี่ยังกินกับเป็ดไม่ได้เหรอ คุณเป็ดเธอเล่นน้ำอยู่เหรอ เอาผักมาให้
เดี๋ยวดูด้วย
ว้าว อร่อยไหม
มันเป็นคอกเป็ดของเรานะทุกคน
เมื่อกี้เป็ดมันเล่นชอบเล่นน้ำค่ะทุกคน เอาเข้าไป เสริมสร้างวิตามินในน้ำ <laughs> มันมันมันไอ้นั้นมันไม่กินหรอกมันต้องรอคนไปก่อน อืม มันให้กับหนูพ่อคนเยอะมันไม่กินหรอก อ่า
ต้องให้เป็ด อันนี้รีวิวบ้านเป็ดด้วยค่ะ
ต้องให้แค่หนูคนเดียว
รีวิวบ้านเป็ดนิดนึงค่ะ
อันนี้นะคะเป็นบ้านเป็ดนะคะที่น้องออมสลักชื่อทำมานะคะเป็น เป็ด มันจริงๆมันเจ็ดตัวนะคะแต่ตอนนี้สิบสามตัวแล้วนะ อันนี้ก็หัวใจแล้วก็เขียนว่าออมสินค่ะ
สำหรับวันนี้นะ
ฮะ อันนี้จะปิดแล้วนะคะเพื่อไม่ให้ไม่ให้ หมาเข้าค่ะ นี่ค่ะหมา ให้ดูหน่อยค่ะ น่ารักนะคะหมาน่ะ จริงๆก็กันพวกแมลงพวกอะไรด้วยนะคะ
วิธีเปิด
เผื่อเข้าไป
วิธีเปิดง่ายๆโดยที่ไม่ต้อง
ก็แค่ดึงอันนี้ออกมา
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อเปิดแค่หลอดนี้ออกมาก็แบบใส่เข้าไป
แค่
เนี่ย
นี่นะ
แค่นี้แล้วก็ลินเข้าไปประมาณนี้ค่ะ
ที่เก็บอยู่ตรงนี้
เนี่ยน้องเล่นน้ำค่ะน้องไปเอาผักเนาะ <gasps> หมดแล้วเหรอ
แป๊บเดียวเอง
อันนั้นคือเป็ดนะคะ ตัวนั้นอะตัวเล็กๆที่สุดในในหาดน่ะชื่อชื่อชื่อวอลแวร์นะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะตัวนั้นอะตัวนั้นเห็นไหม ไหนตัวตัวมีที่ขาสั้นๆนะคะทุกคน เนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อวอลแวร์นะคะทุกคน บ๊ายบายคุณเป็ดเดี๋ยวตอนเย็นมาหาต้องไปโรงเรียนค่ะบ๊ายบาย ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ออมสินนะคะบ๊ายบายค่ะ อันนี้เป็นที่ทำให้มันล้วงมือเข้าไปแบบ ถ้าไม่อยากฝืนก็ ล้วงเข้าไป รึบเข้าไปนะคะ อันนี้ทำไว้เพื่อสำหรับขี้เกียจนะคะ สำหรับวันนี้